สวัสดีครับ วันนี้พบกันที่ AF Labrador นะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับ ลูกสุนัขสายประกวดนะครับ ชุดนี้เป็น ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์นะครับ สีช็อกโกแลตนะครับผม อ่า เป็นลูกของแม่เบลลี่กับพ่อบาเทอร์นะครับ แม่ส่งประกวดจบ Thailand Champion แล้วนะครับ ชุดนี้จะว่างเป็นเพศผู้สอง เพศเมียสองนะครับผม ราคา ยี่สิบ ใบเทานะครับ หรือว่า สองหมื่น บาทนะครับ ชุดนี้นะครับก็จะว่างเพศผู้สองเพศเมียสองนะครับผม ปึ๊บมา นี่มานี่มานี่มานี่ นี่คือเพศผู้นะครับ เพศผู้นะครับ อายุตอนนี้ก็ สี่สิบสอง วันแล้วนะครับผม เด็กๆจะย้ายบ้านเมื่อได้วัคซีนครบสองเข็มนะครับ นี่นะครับ ก็ หน้าตาน่ารักโครงสร้างใหญ่นะครับ เท้าใหญ่นะครับ สายเลือดดีแน่นอนครับผม เด็กๆชุดนี้ก็จะเป็นลูกหลานแชมป์นะครับ แม่เป็นแชมป์แล้วก็ปู่ย่าก็เป็นแชมป์เช่นกันนะครับ เมื่อกี้เป็นเพศผู้นะครับ อันนี้เป็นเพศเมียนะครับ มา นี่นะครับ อันนี้เป็นเพศเมียนะครับผม นี่นะครับ เด็กๆกำลังอ้วนสมบูรณ์แข็งแรงทุกตัวดีนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบลาบราดอร์สวยงามนะครับ เป็นเกรดประกวดฝากติดตามเด็กๆของที่ฟาร์มมาด้วยนะครับ นะครับ ใครชื่นชอบนะครับ ฝาก กดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม ท่านที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สอง เก้า ศูนย์ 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 นะครับ หรือไม่ก็ Facebook อัศนีมาวานนะครับ สามารถทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ